เรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัต วรสลิน บัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยครับ กราบขอบพระคุณท่านประธานที่ให้โอกาสได้แสดงความคิดเห็นเพื่อ สนับสนุน เรื่องขอให้สภาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อ พิจารณาและศึกษาผลกระทบ จากการที่จะเข้าร่วม CPTPP ความตกลงที่ครอบคลุมและก้าวหน้า หุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกนะครับ องค์กรภาคประชาชน FTA Watch เครือข่ายเฝ้าติดตามการค้าเสรี ได้เข้ายื่นหนังสือต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอให้ สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาศึกษาข้อดีข้อเสีย ต่อกรณีการเข้าร่วม CPTPP นี้ โดยภาคประชาชนเขากังวลว่าการที่รัฐบาลพยายามผลักดัน ให้คณะรัฐมนตรี ให้ความเห็นชอบโดยเร็ว เพื่อที่จะยื่นสมัครเป็นสมาชิกให้ทัน ภายในการประชุม CPTPP ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ประชาชนเขากังวลว่าการเข้าร่วมข้อตกลง นี้ จะก่อให้เกิดผลกระทบ ต่อเกษตรกรรายย่อย และประชาชนโดยทั่วไปอย่างกว้างขวางในอนาคต ทั้งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ทางพันธุ์พืชของไทย และการเข้าถึงยาของพี่น้องประชาชน ในอนาคต กราบเรียนท่านประธาน ข้อตกลงแบบครอบคลุมและก้าวหน้าของ CPTPP นี้ มุ่งจะคุ้มครอง การค้าเสรี โดยจะต้องผ่อนคลาย ระบบกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด มุ่งเน้นผลประโยชน์ ของ การค้าเป็นสำคัญ และคุ้มครองผลประโยชน์ของ เจ้าของสิทธิบัตรเป็นสำคัญ อีกเช่นกัน ทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุให้ภาคประชาชน มองว่าหาก ไทยเข้าร่วม จะกระทบถึง เรื่องยาและเกษตรกร การเกษตรนะครับ ท่านประธานครับเรื่องยา จะไปกระทบถึงการเข้าถึงยาเพราะประเทศที่เข้าร่วมข้อตกลง CPTPP นี้จะไม่สามารถทำ CL ยาได้อีกต่อไป CL ยาหมายถึงอะไร สมาชิกท่านก็ได้อภิปราย ไปมากแล้วผมก็จะขออธิบายเพียงสั้นๆนิดเดียวว่า CL ยาหมายถึงการอนุญาตให้ประเทศสามารถ ผลิตหรือนำเข้ายาที่มีสิทธิบัตรได้ หากเกิดความจำเป็นแบบเร่งด่วน หรือมีความจำเป็น ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ ซึ่งไทยเองก็ได้ทำCLยา คือยาต้านไวรัส HIV และยาต้านมะเร็งนะครับ มีผู้ป่วยหลายแสนคน โดยเฉพาะผู้ป่วยจากเชื้อ HIV ที่มีมากกว่า 400,000 คนนะครับ ที่พึ่งพาการทำCLยานี้อยู่ ท่านประธานครับ หากไม่ได้ทำ หรือว่ายามีราคาแพงมาก ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการรักษา ผู้ป่วย ถ้าไม่มียา ถ้ายาแพง มันทุกข์ทรมานนะครับท่านประธานครับ และอีกประการหนึ่ง ภาคประชาชนก็กังวลถึง วัคซีน หรือว่ายารักษา ไวรัสโควิดในอนาคต ที่จะค้นพบในอนาคตนะครับ เรียนท่านประธาน ส่วนเรื่อง กระทบต่อเกษตรกรนั้น ในข้อตกลง CPTPP จะคุ้มครองเจ้าของสิทธิบัตรเมล็ดพันธุ์ทั้งหมด จะต้องซื้อ จากเจ้าของลิขสิทธิ์ เจ้าของสิทธิบัตรนะครับ ภาคประชาชนเขากังวลว่าข้อตกลงนี้ จะห้ามไม่ให้เก็บเมล็ดพันธุ์สำหรับในการเพาะปลูกในฤดูกาลถัดไป คือจะต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ทุกครั้งในทุกปี ทำให้พี่น้องเกษตรกร ที่ลำบากอยู่แล้วจะต้องลำบากทุกอย่างมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ พี่น้องประชาชนเขากลัวว่า เจ้าสัวนายทุนจะนำเมล็ดพันธุ์ไปจดสิทธิบัตรกันหมดมากมาย จนเกิดการผูกขาด โดยในกลุ่มทุนใหญ่ จะกระทบ การเข้าถึงพืชพันธุ์ ธัญญาหารของคนไทย และความมั่นคง ทางอาหารของชาติในอนาคตได้ แต่ท่านประธานครับ ข้อดีก็มี ผมก็ได้ยินว่าท่านรองนายกสมคิดท่านว่าการเข้าร่วม CPTPP นั้นจะทำให้ GDP ไทยโตขึ้น 0.12% ร้อยละ .12 นะครับ ผมก็ลองคำนวณดูเป็นเงินประมาณ 20,000 ล้านบาทนะครับ แต่ว่า พี่น้องประชาชน เขาก็ ยังกังวลว่า GDP ที่โตขึ้นเนี่ย เกรงว่าจะเป็น GDP ของเจ้าสัวนายทุนกลุ่มทุนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ท่านประธานครับ เมื่อมีผู้คัดค้านเป็นจำนวนมาก และยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่กระผมจึงเห็นด้วยอย่างยิ่งที่สภาจะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพื่อจะได้เปิดรับฟังความคิดเห็น อย่างรอบด้านจากทุกภาคทุกส่วนถึงข้อดีข้อเสีย ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน บนผลประโยชน์ของประเทศและประชาชน ว่าควรหรือไม่ควรอย่างไรต่อไป แต่ว่า ก็ขอให้รัฐบาล อย่าใช้สภา อย่าใช้คณะกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้น เป็นเพียงประตู เป็นทางเดินเพื่อให้สามารถเดินไปยัง ประเทศเม็กซิโก เพื่อไปเป็นสมาชิก CPTPP ในสิงหาคมนี้นะครับ สุดท้ายนะครับนิดเดียวนะครับท่านประธาน ตอนนี้ ประชาชนก็เครียดมากพอแล้วกับการแก้ปัญหาโควิดด้วยมาตรการที่ซ้ำเติมเศรษฐกิจต่างๆถ้าหากรัฐบาลอยากทำอะไรเพื่อเศรษฐกิจจริงๆก็ขอยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับจะดีกว่าและจะเป็นคุณต่อเศรษฐกิจอย่างมาก อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับผมกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้ว่าผมขอสนับสนุนการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ CPTPP คณะนี้ครับกราบขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ